เพิ่มความอิสระในการเดินทาง เลือก wheelchair ปรับเอนนอน Synergy รุ่น R-ONE ความสะดวกสบายแบบพกพา มีหมอนรองคอ ปรับได้ 3 มิติ กระชับต้นคอ หมุนได้ 30 องศา พนักพิงปรับนอนได้ 150 องศา ปรับได้ทุกองศาที่ต้องการ ไม่ว่าจะนั่งหรือนอน และมีโช้คสองข้าง ซ้าย ขวา ช่วยรับน้ำหนักเวลาปรับขึ้นลง เสริมสปริงกันสะเทือนที่ล้อหน้า เพิ่มความนุ่มนวลให้กับผู้นั่ง เวลาเข็นผ่านทางต่างระดับหรือทางขรุขระ มีน้ำหนักเบา ผู้หญิงคนเดียวก็ยกได้สบาย นำใส่ท้ายรถยนต์คันเล็กได้ ที่นั่งกว้าง 46 เซน นั่งสบาย ผลิตจากหนังกันน้ำได้ สามารถถอดไปทำความสะอาดได้ง่าย ล้อหลังอัปเกรดเป็นลูกปืน 2 ชั้น ช่วยผ่อนแรงเข็นให้กับผู้ดูแล ส่วนล้อหน้าหมุนได้ 360 องศา ทำให้เข็นเลี้ยวได้ง่าย เสริมความปลอดภัยด้วยเบรกมือล็อกล้อ พับเก็บได้ในขั้นตอนเดียว และมีด้ามจับสำหรับลากเวลาเคลื่อนย้าย